เออดนั <Enter> uh, ่นก็ได้เจอมันทำบุญอ่ะเจอมันทำบุญอ๋อได้เลยเจอมันบนถนนคนใดเลยนะเออเจอมันทำบุญก็ได้ใช่เดี๋ยวเจอมันบันบันทีทำบุญใช่บันเทียนด้วยเลเจอมันเลี้ยาทำบุญครับจาใช่ใช่บันเดี๋ยวทำบุญก็ได้โถน้ำมนต์เห็นรอบ ปาราคินาปาราคินามโนกรรมปานิชฌ์เตปาราคินาปาราคินีกาลนานาปาราสีปาราคินีชัยโยปะโยเอ็มสองโยชัยโยโคดียะโมเลสกัยยะนันติวัตโนเอวัตวาวิชายโยวิชายะสุชายะมังคะเลอาปานาสิตาบาลังเกสิสะวะวิโพคะเลอาภิเตกิสัมปะ มนได้มาสร้างมติมโยจันที่แขกขึ้นบนเครับสัมาแฟเลยคัได้เลยแขกมาแขกบ้านแขกเมืองมารอยนอีคนไปต้นมพิข้ว่แงยมดีครัน วันที่เขาตัดถ <t komma S 3> <đây> ูกในกลัปดานี้อ่ะส่งเป็นเป็นโปรแมแล้วอ้าวฮึดูฟูดูแตกฟูแกน่ดังมัเดเขาหนัมีอะ่าเอามาอะไมาไอ้น้ำจอบังดี ฟังเรวแองนี้เรว่อลังสวนนเพียอย่างแันเปีอาัต้ั้งหมดคันต้ดปยอะไรเหรอขันต้สมองเมื่อคืนบอกมามันนอนไ <c oughs> ม่เด้ปวัวนอนนอนโซ่กันอาจารย์ไม่ใครแขกมา <ฮะ S 1> มาได้เลยนะครบอกย่ยอมแม่เลยใช่ไหมผม <c oughs> จะมีปายเดีนานเก้าหรือซาลนปดารแต่เก้าห่งามันนีแขกมาที่น ได้ครับอวงสวงฮะเได้เป็นนิมนต์ไขว่าจะไท้แรกว่าจะนิมนเดี๋ยวเดี๋ยวที่ยวีวัดวัดวัดเงินนะวัดเหี่ยวัดวัดเี่ยวว่วัดสิสุพันธ์หลวงพคุณพ่อครับอเนี่ยเชีงสวรรค์เนี่ยเเนจะวงสวงกันไ่ยอ็ได้ไปนิมนต์เนเ ึงได้เข้าไปได้อัานยังได้เลยเอ่ถามเป็นไปได้ว่ามีมีรอยเรียบร้อตังเฮาว่ามันม่ไปเนาะนั่นไม่กมปราตานก่อนเจี๊ยตาต้องถามที่สันุอ่าสิตพันธได้เลดอใหญ่ชุดใหญ่จะได้ดีอ่นเพราะว่าเคยเพิ่งเคยเชิญผมไปสงสัยหนึ่งที่ห่สวนมนภาษาจีนไงแล้วผมก็ว่าเอ๊ะลํงจูดูวงพอเดี๋ยวเดี๋ยวนีนู่นหลวงพันมาเป็นประธานออครับได้เลยนู้นำมดูนี่มาพิจาวาดก่ได้ สบายดีเจ้าสบ่งาทุโอ้เจริญปอนด์หลับสุขภาพแข็งแรงแบ่งวันะพวกป๊อป๊นี่สเอ๊ะกี่เลนเนอะสามเอนน่ะสเดือนครับ4เดือนตั้งแต่มันเกิดได้แน่ เดียวแม่วันีเอสฮะเรจงานวันนึ่งกพลังเข้ามากว่คนนี่แีงงานเดียวแม่กว้างดีครับนอนหกว้างฟังกว้างาว่าขอานอนต้หนักงแตว่าแต่งเดียวมันล่เดียวมันมีแค่นโรงแรมมาดรวยนอนสองคนงามเลยาแีนักันจะเข้ามาวันช่วงไหนคับเดี๋ยววัน้เลยาเริ่มเข้ามาแล้วเดียววันพุกนี่จะมานอนแล้วพูี่จะมานักลรายงานตัว สองสามวันสองสามนะเจ้าสิบโมงป่าก็สิบโมงเนี่ยคับเมืเ ồng, ่อิบมงเดี๋ยวเอารถไปฮับอื่ไหนน่หสโมงแล้วกันเดี๋ยวอันนี้ครับอันนลาอาจารย์นะครับรับคุณครับเดี๋ยวต่สามเจอกันนสเนอาจารย์ไม่สานะครับ ตอนนี้มี13ตนเ้าส3-2ตนอยู่ครับเดี๋ยวว่าจะเอาสัก5-2ถ้ามันมีพอเลย3เตยมนี้มันมีมากพองล้วก็มีลองชี้ดูครับอาจจะนับคัดเลยอ่ะคัดไม่เป็นคัดไม่เป็น